Mr. Freeze กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกน้ำแข็งสร้างขึ้นมา เขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ผู้ต่อสู้เพื่อความรักอีกต่อไป ในจักรวาล Absolute Batman เพื่อนรักของบรูซตายอย่างมีเงื่อนงำ เชื่อมโยงกับ Arkham หรือก็คือ Arkham Asylum ในอีกจักรวาลหนึ่ง ที่ศูนย์วิจัย V-Core คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น สถานที่ที่ผู้ใกล้ตายถูกแช่แข็งเพื่อรอยารักษา และที่นั่นเองมีวิกเตอร์ ฟรายส์จูเนียร์ผู้เป็นลูกชายทำหน้าที่ดูแล เขาเคยเป็นเด็กชายที่ป่วยด้วยโรคร้าย ถูกพ่อแม่จับแช่แข็งทั้งเป็น และทุกลมหายใจในน้ำแข็ง เขารู้สึกได้แค่การเสียดแทงของความหนาว ความเจ็บปวดที่กัดกินเนื้อเยื่อ เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว แบคทีเรียดึกดำบรรพ์ได้กลืนร่างกาย แปรสภาพเขาเป็นอสูรเยือกแข็งที่เกลียดชังทุกสิ่งมีชีวิต ร่างกายของเขาสูงเพรียวผิดรูปเหมือนสเลนเดอร์แมน ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดสีน้ำเงิน พาดไปทั่วทั้งร่าง ดวงตาแดงวาว เหมือนแสงไฟจากนรก ทุกครั้งที่มือเขาแตะต้องอุณหภูมิรอบข้างจะดิ่งสู่ความตาย เขาเป็นคนเดียวที่รอดจากการรักษา และเพื่อให้โลกเข้าใจความทรมานนั้น วิกเตอร์จูเนียร์จึงเลือกจะแช่แข็งพ่อแม่ของตัวเอง ปล่อยให้พวกเขาทุกข์ทนเหมือนที่เคยทำกับเขา แม้ไม่รู้ว่าใครคือแบทแมน วิกเตอร์ก็จับเขาแช่แข็งในหลอดน้ำแข็ง เพื่อเผชิญกับความทรมานที่เย็นจัดเพื่อให้ลิ้มรสสิ่งเดียวกับที่เขาเคยผ่านมา